เอาละครับก็ต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่ game HOB part ที่ ยี่สิบสี่ แล้วนะฮะหลังจาก part ที่แล้วผมสัญญาว่าจะมาต่อ part นี้ก็จะมาดูการจบอีกรูปแบบหนึ่งคือผมคิดว่ามันน่าจะมีการจบสองรูปแบบนะใน game นี้ แต่ว่าทำไมทำไมมันเหมือนแบบมันจบง่ายไปเปล่าวะ มันจะอะไรอย่างนั้นอันนี้ก็น่าจะ cutscene เดิมแล้ว ถ้าใครที่ดูแล้วก็เดี๋ยวตัดไปก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวไปดูตรง choice เป็นทางเลือกเลยแล้วกัน โอเคครับพอมาถึงฉากนี้ฮะเราจะฮะเอ่อตัว game มันจะให้เราเลือกระหว่างจะไปฝั่งซ้ายที่ผมเลือกไปแล้วนะคราวนี้ผมจะมาลองเลือกฝั่งขวาก่อนว่าอันนี้น่าจะเป็นพวกพ้องเราหรือเปล่าอ่ะถ้าผมลองช่วยฝั่งนี้อุ้ย เดี๋ยวพอเลือกช่วยปุ๊บเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องมาสู้กันเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเชิด เอ้ยอย่าเอ้ย ไม่ได้เลยเอ้ย เฮ้ยโอ้โหสู้อย่าเอ้ย เอ้ยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี่คือตัวอะไร เฮ้ย ไม่เหมือนที่คุยกันไว้ดีกว่า โอ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้ เฮ้ย เฮ้ย ไม่ได้โอ้ เฮ้ยเอ้ยโอ้เช็ด เฮ้ย เออ โอ้เช็ด เฮ้ย กิ้งโอ้โหเยอะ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 จัดโอ้เช็ด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเยอะไปไหมมันเยอะไปไหมอืมเอ้ย อ๋อเหมือนมาให้เราเก็บเรื่อยเจ๊เอ้ย เออต่อยยาโอ้ กูจุลมุนหมดเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรกันวะครับเนี่ยเออ เอ้ย อย่า โอ้เจ็ด โอ้ยตัวบักตัวบัก เฮ้ยหมุน เออเต็มหน้าบอกเลยเต็มหน้า มา พลีชีพเหรอ เฮ้ย มันจิ้มง่ายไปไหม เหมือนฟรีกายให้ก็จิ้มเลยเหรอ หรือว่าอันนี้เป็นตัวร้ายวะเป็นตัวต้นเรื่องที่ทำให้เกิดไอ เขาเรียกอะไรเหมือนพังผืดสีม่วงๆเนี่ย ใช่เลยครับ โดนช้าล้างอย่างเงี้ยใช่เลย หรือว่าอันนี้อาจจะเป็น True Ending ก็ได้เนี่ยผมน่าจะเลือกอันนี้มากกว่า อ่ะแล้วบันดังถุยแล้วบัลลังก์ก็เลื่อนลงมาให้เรานั่งได้ จึ๊บ อ๋อต้องปรับด้วยต้องปรับให้แคบลง <laughs> แคบตามขนาดของคนที่ขึ้นนะฮะ อันนี้อาจจะเป็น True Ending ก็ได้นะฮะ แล้ว แล้วสรุปเนื้อเรื่องมันเป็นยังไงวะอ่ะอ่ะอันนี้พี่ไททัน ที่เราปลุกเขาขึ้นมา เอาดึงลงมาเลยไหม ดึงจริงว่ะ <laughs> อันนี้มันคืออะไร จากเอ่อที่ผมสังเกตเมื่อกี้ตอนที่ เอ่อเขาเรียกอะไรตัวร้ายมันพยายามอธิบายนะ มันเหมือนกับว่ามันลงมาที่โลก แล้วก็พยายามจะทำให้อะไรทุกอย่างดีขึ้นทุกอย่างแต่ว่าเหมือนกับเผ่าพันธุ์ของเรานะฮะไปขัดขวางเขาอะไรประมาณนี้นะอันนี้คือผมตีความแบบมั่วเลยนะเพราะว่าเห็นท่าทางการทำมืออะไรเงี้ยแบบมันทำแบบเหมือน explode เหมือนระเบิดด้วย ก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกัน ถ้าอยากจะตีความก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที เดี๋ยวผมไปหาดูอีกทีแล้วกันว่าสรุปมันยังไงกันแน่ อ๋อสรุปไอ้ที่เราเห็นในไลน์มันคือทางเข้าหมู่บ้านเหรอ ทางเข้าบ้านดิ อ๋อคือมันมันคือประตูบ้านแล้วน่ะ เราไม่ได้อยู่คนเดียวอ่ะเนี่ย ผมนึกว่าเราเราเป็นเผ่าพันธุ์เดียวที่อยู่ในโลกนี้ในเกมนี้มาตลอดแล้วเนี่ย อ๋อ เหมือนจะเข้าใจ มั้งนะ <laughs> โอเคก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับ HOB part ที่ยี่สิบสี่นี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนว่าหลังจาก end credit นี้มันจะมีอะไรอีกเปล่า ให้ตายสิ แล้วมันกด skip ไม่ได้เลยนะ โอเค เดี๋ยวค่อยตัดไปตอนที่มันหลังเป็น end credit แล้วกัน อ่า นี่มันตัดมาตรงนี้เอง พี่หุ่นยนต์ของเรา หุ่นยนต์ที่แขนขาด ตัวแรกของเรา อ้าว ดับ ก็ตายเหมือนหุ่นยนต์ตัวอื่น เออ น่าสงสาร อ๋อ อันนี้ก็จบจริงแล้วแหละ โอเค continue ต่อได้ไหม เอาแล้วทำไมเลือดเหลือแค่นี้ มันให้เรากลับมาชุดเดิมเหรอ เดี๋ยวก่อนนะ แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ครบแล้ว ดาบก็เก็บครบแล้ว แต่ว่าไออันเนี้ยยังเก็บไม่ครบ ขาดอีกสามอันน่ะ ขาดอีกสามอันครับ มันอยู่ส่วนไหนอะ คือผมว่าทั้งแผนที่นี้ผมก็ไม่เห็นเลยนะ โอเค เดี๋ยวไปตามเก็บนอกรอบแล้วกัน แต่ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมหา location สวยๆในการถ่ายรูปกัน โอเคครับ เอาเป็นว่าสำหรับ part ที่ยี่สิบสี่ก็จบไปแต่เท่านี้กันแล้วกันฮะ ผมจะเก็บของได้ไม่ได้มันก็คงต้องเป็นหน้าที่ของผมที่จะต้องไปเก็บเองแล้วกันนอกรอบแล้ว เอาเป็นว่า part นี้เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันสำหรับใครที่ดูมาตั้งแต่ part แรกเลยนะฮะจนมาถึง part นี้ต้องขอบคุณด้วยจริงๆนะฮะ ซีรีส์หน้าจะเป็นเกมอะไรก็อย่าลืมมาติดตามชมกันต่อด้วยนะครับ ผมก็จะพยายามทำคอนเทนต์ออกมาให้ดีที่สุดแล้วกัน ก็ด้วยความที่อ่อนภาษาอังกฤษนะก็เลยอาจจะทำเกมที่มีเนื้อเรื่องไม่ค่อยได้เท่าไหร่ ก็ทำไปต้องใส่ซับไปหรือไม่ก็แปลถูกบ้างแปลผิดบ้างอาจจะต้องแบบว่าทำเหมือนไทโปแมนอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าทำแล้วแปลไปเลยเออจะได้แบบเข้าใจไม่ผิดเพี้ยนหรือไม่ก็ต้องเขียน description เอาไว้อย่างเงี้ยแล้วก็เกมใหม่ๆที่ออกมานี่ก็เกมพวกเกม Triple A เนี่ยแม่งราคาค่อนข้างแรงเหมือนกันนะก็อย่าแปลกใจนะว่าทำไมผมถึงเล่นเกมฟอร์มยักษ์มากไม่ค่อยได้ <laughs> อันนี้ก็พยายามไล่เคลียร์เกมเก่าที่ตัวเองมีใน Steam ให้หมดอยู่โอเคไปละไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับวู้